สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจิตาภานำมา อาสาสมัครด้านพลศึกษา ศูนย์สร้างสุขทุกวัยวัดเวฬุราชิณ คลิปนี้เรามาฝึกท่าบริหารมือกันนะคะ จะมีท่าอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ท่าแรก กำมือขึ้นมาหลวมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นแบมือออก แบออกให้สุดเลยนะคะ จนรู้สึกว่าตึง และกำใหม่ และแบ กำแบ เราจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ให้ทำทั้งหมดสิบครั้ง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมกันนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สอง ชูมือทั้งสองข้างขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะงอนิ้วเริ่มจากนิ้วก้อยของทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นนิ้วนาง เปลี่ยนเป็นนิ้วกลาง เปลี่ยนเป็นนิ้วชี้ เปลี่ยนเป็นนิ้วหัวแม่มือ แบบนี้นะคะ เมื่อทำครบทั้งห้านิ้วแบบนี้ เราจะนับเป็นหนึ่งรอบนะคะ ทำทั้งหมดห้ารอบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สาม ชูมือทั้งสองข้างขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราจะงอนิ้วทั้งหมดพร้อมกันนะคะ งอปลายนิ้วแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นกางออก แบบนี้ แล้วงอใหม่ แล้วกางออก เราจะทำแบบนี้สิบครั้งนะคะ งอ กาง นับหนึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สี่ แบมือออกมาในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้ทำแบบจีบทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ จีบแน่นๆเลยนะคะ และเปลี่ยนเป็นกำ แบ แบบนี้นะคะ แบ จีบ กำ แบ แบบนี้นะคะ ท่านี้เราจะนับแบ จีบ กำ นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ทำทั้งหมดสิบครั้งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมกันนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่ห้า เริ่มจากมือซ้ายนะคะ กางไว้แบบนี้นะคะ มือขวาของเราจะทำการบีบ ให้บีบทีละนิ้วนะคะ ตั้งแต่โคนนิ้วจนถึงปลายนิ้ว ค่อยๆบีบไปแบบนี้นะคะ บีบให้ครบทุกนิ้วเลยนะคะ ไล่ไป ท่านี้จะช่วยผ่อนคลายนิ้วของเราได้นะคะ ลดอาการตึง ลดอาการปวดได้ บีบไล่ไปค่ะ ท่านี้ให้ทำสักสองรอบนะคะ บีบค่อยๆบีบ บีบนวดไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อครบแล้วให้สะบัดนิ้วเล็กน้อยนะคะ จบไปแล้วนะคะ กับท่าบริหารมือ ลองไปฝึกกันดูนะคะ จะช่วยให้กล้ามเนื้อมือกระชับมากขึ้น และยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตให้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรให้ชม อย่าลืมติดตามกันนะคะ ในคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ